สัพพัญญุตญาณนิเทศ สัพพัญญุตญาณของพระตถาคตเป็นไฉน ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณเพราะอรรถว่า รู้สังคตธรรมและอสังคตธรรมทั้งปวงมิได้มีส่วนเหลือ ชื่อว่า อนาวรณญาณเพราะอรรถว่า ในญาณนั้นไม่มีเครื่องกั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณเพราะอรรถว่า รู้ธรรมส่วนอนาคตทั้งหมด ชื่อว่า อนาวรณญาณเพราะอรรถว่า ในญาณนั้นไม่มีเครื่องกั้น ชื่อว่าสัพพัญญุตญาณ รู้ธรรมส่วนอดีตทั้งหมด รู้ธรรมส่วนปัจจุบันทั้งหมด รู้จักสุและรูปทั้งหมดว่าอย่างนี้ รู้หูและเสียง ละถึง จมูกและกลิ่น ลิ้นและรส กายและโผฏฐัพพะ ใจและธรรมารมณ์ทั้งหมดอย่างนี้ ชื่อว่าอนาวรณญาณเพราะอรรถว่าในญาณนั้นไม่มีเครื่องกั้น